สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำการใช้โปรแกรม Jarvis นะคะ เพื่อไว้ให้ PIC ดึง Time Attendance ของน้องๆในทีมส่งให้กับ HR ทุกวันในช่วงที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ 14 วันนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติงานที่สาขาได้ทุกวันนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องมีการส่งข้อมูลทุกวันให้กับ HR นะคะ โปรแกรมนี้ PIC สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในการสลับการทำงานทีม A ทีม B ได้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.jarvis.com เพื่อเข้าไปสมัครการใช้บริการครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมฟรีไม่เสียค่าบริการนะคะ เข้าไปคลิกเพื่อสมัคร ครั้งแรกได้เลยค่ะ พอเข้ามานะคะก็จะมีช่องให้กรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อสมัครในการใช้ครั้งแรกนะคะ อย่างช่องแรกนี้ก็แนะนำให้ใส่ชื่อแบรนด์ แล้วก็ location ตามด้วย location นะคะ เพื่อง่ายต่อการจำ และก็เช็คข้อมูลว่าเป็น report มาจากสาขาอะไรแบรนด์อะไรนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะ สาธิตให้ดูว่าใส่เป็นชื่อ Victoria's Secret สาขา Terminal 21 นะคะ ก็จะใส่คำว่า VSBA Terminal 21 เวลาดึงข้อมูลก็จะได้ง่ายนะคะ เช็คง่ายด้วย ส่วนข้อมูลต่างๆนะคะ ดอกจันสีแดงที่เว็บไซต์เขาให้กรอกก็ กรอกตามรายละเอียดที่ให้ใส่ได้เลยนะคะ ที่อยู่ร้านเบอร์โทรนะคะ ประเทศ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ให้ใส่รหัสสาขา แต่ว่า ช่องนี้ใส่ได้แค่ 5 พยางค์5ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ก็ให้ใส่ตัวอักษรย่อของแบรนด์ด้วย เช่น อย่างตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็น VST 55นะคะ รหัสสาขาที่ขึ้นต้นด้วย T ก็ให้ใช้ reference จากที่ทางบัญชีหรือ IT ที่เขา create ไว้ให้นะคะ รหัสของสาขา อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือใช้คำว่า VST 55แต่จริงๆแล้วรหัสอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ให้ใส่ตรงตามความจริงที่ใช้กันปกติเลยนะคะ เพราะว่ารหัสตรงนี้มันจะเป็นโค้ดในการเข้าใช้ครั้งแรก เข้าใช้โปรแกรมด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างก็ใช้คำว่า VST 55แล้วก็มาคลิก confirm ตรงนี้เพื่อสมัครการใช้บริการนะคะ แล้วก็กดยืนยัน ตรงช่องสมัครบริการตรงนี้ เลยนะคะ พอคลิกตรงนี้ค่ะ เสร็จ Jarvis เขาจะส่งลิงก์ confirm ไปที่อีเมลนะคะ ของที่ร้านที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็ให้เข้าไปคลิก ลิงก์ในนี้นะคะ เพื่อเข้ามาในช่องหน้าต่างของ Register นะคะ เนี่ยค่ะ ช่องแรกอันนี้นะคะ ก็จะให้ใส่รหัสสาขาที่เรา create ไว้เมื่อสักครู่ นะคะ อันนี้ test เฉยๆเนาะ แต่ว่าความจริงก็ต้องใส่ตามที่ตัวเอง create ไว้นะคะ User ID ก็คือเป็นอีเมลของที่ร้านค่ะ ที่ create ไว้ที่สมัครไว้นะคะ แล้วก็ password ที่ Jarvis เขาส่งเมลไปให้ในครั้งแรกก็ใส่เข้าไป พอเข้ามานะคะ หน้าตา การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็จะประมาณนี้เราสามารถปิดภาษาได้ด้วย เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็เลือกแต่ความสะดวกนะคะ ก็เข้าตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีช่องคำว่าการจัดการ อันนี้คลิก เข้าไปตรงที่การจัดการผู้ใช้งานนะคะ อันนี้คือที่เห็นอยู่นั่นคือ create ไว้แล้วนะคะ เป็นตัวอย่าง ในการใช้เพื่อเข้าไปเพิ่ม ข้อมูลของพนักงานในทีมนะของแต่ละสาขาของตัวเองนะคะ ก็จะมีให้ใส่ V number ใส่ตำแหน่งใส่เบอร์โทรศัพท์ วันที่เริ่มงาน รหัสผู้ใช้งานตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้ากลัวว่าจะ จำไม่ได้จะเปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเอาไว้ให้พนักงานในทีมอะ เข้าไปใช้ในแอปพลิเคชันของ Jarvis อีกทีหนึ่ง ช่องนี้สำคัญนะคะ จะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องจำให้ได้นะคะ หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ ต้องดูว่าตัวเลขที่เขากำหนดมาให้อะมันยากไหมนะคะ ก็ให้ใส่ตรงนี้ ส่วนรหัสผ่าน ในช่องถัดไปอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลขค่อนข้างจะยาวอักษรค่อนข้างเยอะ อันนี้ PIC สามารถ create ได้เองเลยนะคะ ง่ายๆ ก็แนะนำว่าให้ใช้เหมือนกันทุกคน ตั้งรหัสผ่านเข้ากันให้เหมือนกันทุกคนเลยจะได้ง่ายๆนะคะ ส่วน PIC เองก็อย่าลืมเข้ามาคลิกของตัวเองนะคะ ในข้อมูลของตัวเองนะคะ เพื่อมาเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่าน เพราะว่ารหัสผ่านครั้งแรกที่ Jarvis ให้มา อาจจะยากไปสักหน่อย ก็ให้มาคลิกเองในตรงช่องรหัสผ่านของตัวเองตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ ในครั้งถัดไปในการเข้าใช้ รหัสก็จะเป็นของตัวเองที่เรา create ไว้นะคะ นี่จะเป็นฟังก์ชันการเพิ่มพนักงานนะคะ ว่ามีกี่คนก็ใส่ไปตามจำนวนนะคะ รหัส นะคะ ใส่เข้าไป ข้อมูล อย่าลืมตรงคำว่าหน้าที่นะคะ ให้ใส่คำว่า employee เท่านั้นนะคะ ให้เลือก employee เท่านั้น สำหรับ พนักงานนะคะ เพราะของ PIC เขาระบุไว้อยู่แล้วว่าเป็น admin system รหัสก็ให้ตั้งเหมือนกันอย่างที่บอกจะได้ง่ายๆนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานข้างๆ ต่อไปเป็นการตั้งค่านะคะ ตั้งค่าปักหมุดการเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ มันจะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราเลือก แต่อันนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรมากนะคะ แค่ไปคลิกคำว่าซ่อนชื่อบริษัทออก เพราะไม่งั้นตอนดึงข้อมูลน่ะ จะไม่โชว์ว่าเป็น report จากสาขาอะไรนะคะ ให้คลิกออกนะคะ ส่วนอื่นๆยังคงต้องคลิกไว้ แต่ว่าถ้าใครเข้าไปในหน้านี้แล้ว ไม่ได้คลิกตามนี้ก็ขอให้คลิกตามนี้นะคะ จะเป็นการล็อกหมุดนะคะ เลือกบล็อก ไม่ให้หมุดเคลื่อนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนใช้นะคะ คลิกตามนี้ รูปภาพ จะต้องการหรือไม่ก็แล้วแต่ PIC จะกำหนดให้น้องๆในสาขาของตัวเองเลยว่าจำเป็นไหมที่ต้องถ่ายรูป ว่าอยู่ที่บ้านจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านจริงไหม มันสามารถเลือกเข้าไปเลือกได้ ต่อไปเป็นการดึง report ที่จะต้องส่งให้กับ HR นะคะ เข้าไปตรงช่อง report นะคะ เข้าไปเช็คคำว่า check in ก่อนนะคะ เลือกคำว่ารายงานนะคะ เช็คอิน แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่าส่งออกนี่ค่ะ ง่ายๆเลย ตรงช่องบริการ รายงาน แล้วก็มาเช็คตรงคำว่าเช็คอิน ตรงแถบข้างบนนะคะ แล้วก็กดคำว่าส่งออก พอกดคำว่าส่งออกนะคะ ก็เขาจะให้เลือกเป็นไฟล์อะไร ให้เลือกเป็นไฟล์ PDF นะคะ ในการส่ง แล้วก็เลือกวันที่ที่จะดึงข้อมูลส่ง สมมติว่าส่งวันนี้ ก็ต้องเลือกเป็นข้อมูลของเมื่อวานนะคะ ก็ให้เลือกวันที่ที่เราจะดึงข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะลองเลือกดู นี่เป็นตัวอย่าง ฟังก์ชันใช้ไม่ยากค่ะ แต่ถ้าใครใช้ครั้งแรกแล้วงงก็สามารถสอบถามได้ อันนี้คือเราถึงขั้นตอน export แล้วนะคะ export ข้อมูล ก็จะขึ้นให้เป็น PDF หา PDF แล้วก็สามารถส่งไฟล์ตัวนี้ให้กับ HR นะคะ ให้กับพี่เมย์นี่แหละค่ะ ทุกวันนะคะ สาขาไหนไม่ส่งนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในช่วง 14 วันนี้หรือช่วงที่เขาให้ดึงข้อมูลแล้วไม่มีข้อมูลนะคะ PIC ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นแล้วต้องขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ขอให้ส่งข้อมูลทุกวันด้วยนะคะ ก็ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีอะไร